น้องเอมิลี่ลูกสาวแม่ซาร่าคบเป็นพี่ลิซ่า BLACKPINK บอกเลยว่าน่ารักมาก ต้องบอกเลยว่ากระแสของลิซ่า BLACKPINK หลังจากที่ปล่อยเพลงโซโล่เดี่ยวอย่างลาลิสาบอกเลยว่าฮิตไปทั่วโลกเลยล่ะค่ะ อย่างที่ประเทศไทยเองก็ดูจะคึกคักเป็นพิเศษเพราะมีคนดังลุกขึ้นมาแต่งตัวเป็นลิซ่ากันเพียบ เข้าถึงทุกเพศทุกวัยทุกช่วงทุกอายุเลยล่ะค่ะ ล่าสุดซาร่า คาซิงกินีก็ได้ตามเทรนด์ด้วยการจับลูกสาวอย่างน้องเอมิลี่ลูกสาววัย1 ขวบแต่งตัวเป็นพี่ลิซ่าบอกเลยว่างานนี้ไม่ตกเทรนด์แน่นอน โดยในอินสตาแกรมของคุณแม่ซาร่านั้นได้โพสต์ภาพของน้องเอมิลี่โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าอัลบั้มลงได้เพียง 10 รูป แม่เลือกไม่ไหวชอบหมด 50 บวกไปต่อที่ Facebook แม่นะ เอมซ่าของหมามีงานนี้ก็ทำเอาถูกอกถูกใจเพื่อนๆในวงการบันเทิงและบรรดาแฟนคลับเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ แถมยังกดส่งคอมเมนต์รัวๆเช่นน่ารักมากเลยเต้าลิซ่าน้อยน้องน่ารัก หลงรักเด็กคนนี้แล้วเอ็นดูเป็นต้น ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ .com